กำลังจะเริ่มอ้อมนะครับ มาได้อพี่น้องครับผู้ใดมาได้อยู่ใกล้ๆครับถ้ามาบ่ได้ก็เขากลุ่มปิดนะครับ ร้อยสี่สิบเก้าบาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ก่อน
เราดังแล้วเราจะถ่ายยากได้เนี่ย
ปีหน้าไม่ทายแล้วค่ะปีหน้าดังแล้วไม่ทายกับยิง
ปีนาไม่ได้ทายแล้วพอทายปีเด้อ
อาจจะได้
ปีนาไม่ได้ทายแล้ว
ยิงยิงค่ะปีหน้า
ปีนาพี่ดังนี่
มันดังเลยมันยิงเนี่ยพี่นาน่ะ
ดังขึ้นก่อน
ก็ไล่
โอเคจ้ะ
เอ็นปี
ไปน้ำเนี่ย
ปีหน้าสิดังแล้ว
พวกนี้สีต้องใช่เราไปใช่แล้วคอยสีสัมผัสแล้วไหม
ถ่ายไปเด้อถ่ายไปเด้อ
โอ้คุณน่ะสีต้องใจเมาแล้วคุณน่ะ
อ๋อใช่
คนดังเด้
ผมดังเนาะเดี๋ยวมันดังแล้วที่เขาไก่มันบ่ได้ซ้อมอยู่กันช่วงนี้ซ้อมไปก่อน
มิสแกรน
โปสเตอร์โปสเตอร์แบบ
เอาเอาเลย
ไม่ได้ถ่าย
ไปนั่งวะเปลี่ยนท่าเลยค่ะโอ้สวยค่ะ
เออสวย
พี่โน่ค่ะเนาะเดี๋ยวจะพูด
ก็ก็ยังไม่ได้ถ่ายน้ำอยู่เออยังไม่ได้ถ่ายน้ำอยู่เด้
สวยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
เออ
ดังเร็วอยู่บริไทย
เอาพี่ไก่ผมฝากถือกล่องเนี่ย
มามามา
พี่แอนพี่แอนไทยผมนะพี่แอนไทยผมนะเด้อเดี๋ยวผมนี่ขอถ่ายรูปใหญ่เด้
ได้ได้
อย่าหายใจ
ตอนนี้กำลังนางเอกเบอร์หนึ่งด้วยค่ะ
นางเอกเบอร์หนึ่งครับ
ผู้เดียวค่ะ
มีผู้เดียว
อืม
มาแล้ว
เฮ้ยให้เรา
ไปไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ปีหน้าจะดังแล้วจะยิ่งค่ะ
เออเราเราต้องซ้อมดังไปก่อน
ขอสัมภาษณ์
เอานะคลิปบ่ได้มันเซิร์นพี่โน่เขาได้ปะเราจะได้ส่ง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวหน่อย สวัสดี เอฟ ซี ลานาวิงรัตนพรเพชรบานแพงครับนี่ผมมาพอ เอฟ ซี ผมครับ มานัดประกาศข่าวครับซ่องเอียงครับ
ช่องอย่างครับทำไอ้ทำทำงานจริงๆใช่ไหมครับใช่ครับช่องไทย พี บี เอส นักข่าวเศรษฐกิจไทย พี บี เอส ครับ
เป็นไงครับเศรษฐกิจตอนนี้
ไผสีสัมผัส
โอ้ มาถามเรื่องเศรษฐกิจอีกแล้ว
ไผสีสัมผัสไผน้องบัดนี้
เศรษฐกิจตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันมีหลายปัจจัยเลย
ไม่ไม่ไม่ที่ว่าเปิดที่มาเปิดไอ้ปิดวง
นะ โอ้ปิดวงวันนี้เรียกได้ว่าคาดว่านะครับค่ำคืนวันนี้เงินน่าจะสะพัดน่าดูเพราะว่าปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ปิดท้ายเพื่อนด้วยแล้วก็อยู่ในช่วงที่รอยต่อระหว่างที่
สาวน้อยวันนี้ครับ จี ดี พี น่าจะพุ่งขึ้น ถึง
อาอาจจะอิงการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะแย่เนาะแต่ว่าก็คืออีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจประเทศไทยนั่นก็คือนี่นะครับวงการหมอลำมันเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่สามารถที่จะขับเคลื่อนชุมชนเนี่ยไปได้ที่แบบว่าอ่าต่อยอดไปจนถึงครอบครัวแล้วก็อีกหลายๆชีวิตเลยนั่นก็คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งสกู๊ปนะที่อยากจะมาทำแต่ว่าต้องหาเวลาทำก่อนแต่ว่าวันนี้ถ้าประเมินภาพ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ ง่าย
อันนี้คือสัมผัสนักข่าวนะครับถามคำเดียว
รวมคาดว่าเงินจะสะพัดแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งรีสอร์ทเนาะที่พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
รู้เรื่องนะครับ
ซีสาวน้อยแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งแพงเนี่ยเดินทางมาแล้วก็มีการจับจองพื้นที่จับจองรีสอร์ทก็คาดว่า
ถามพี่น่อนนะครับช่องศรีธนนชัยนะครับ
เศรษฐกิจ
ความรู้สึกของพี่
ในภาพรวมแวดวงเนี้ยก็จะ
ศรีธนนชัยนะครับ
ได้ ผลพลอยได้ไปตามๆกันรวมไปถึงนี่แหละครับหน้างานวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลก็นี่แหละครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายขายของในค่ำคืนนี้เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยเข้ามาก็คือต้องการกินต้องหิวข้าวกันอยู่แล้วก็ต้องมาซื้อของกันอยู่แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเศรษฐกิจฐานรากรวมไปถึงนี่แหละครับค่าจ้างหมอลำรวมไปถึงนี่แหละครับเครื่องไฟหลายๆอย่างที่จ้างกันมาเนี่ยเศรษฐกิจมันกระจายตัวไปภาพรวมทั้งประเทศกันอย่างแน่นอนนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะยกยอดว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนฐานรากมันขับเคลื่อนยังไงหลายคนถามว่าอ่าวงการหมอลำหรือว่าวงหมอลำเนี่ยมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ยังไงนี่ก็คือสิ่งที่น่อนยกตัวอย่างมาคร่าวๆนี่เองครับก็คือนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโรงแรมที่พักรีสอร์ทรวมไปถึงพื้นที่ลานจอดต่างๆมันก็จะ
อ๋อครับ
มีการกระจายรายได้แบบนี้
ครับ
สวัสดีครับ
ยังไงไปยังไงมาไงครับ ที่ได้มาติดตามน้องอิงครับ
โอ
คือไป้ถ่ายกลาง รู้สึกในใจหรือว่าแบบไหนครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ความรู้สึกในใจนี่ก็คือแบบเหมือนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ท่องโลกโซเชียลอยู่แล้วแล้วก็ติดตามดู
ครับ
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วก็ตั้งแต่นู่นแหละแมวล่ายายแหลมแต่เราก็ไม่ได้ติดตามเอายอมรับเลยไม่ได้ติดตามถึงขั้นแบบว่าต้องเจาะลึกอะไรขนาดนี้แต่พอเวลาแบบเจอคลิปอ่าเหมือนพ่อแม่
ครับ
เอฟ ซี แหละครับก็คือคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาสมัครหลังเวทีเนาะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยสาวน้อยคนนี้น้องคนนี้น่ะทำไมเสียงมันดูมีเสน่ห์จังต้องยอมรับต้องยอมรับความจริงว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องอุ๋งเพชรแพงเนี่ยไม่ได้เสียงดีขนาดนี้นะเสียงเนี่ยมันพุ่งมันแหลมมันสาดมันมีมนต์เสน่ห์อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะคุมเสียงไม่ได้มันก็เลยมีดราม่าแต่ว่าน้องนางรู้สึกว่าน้องคนนี้มีของก็เลยติดตามมา
ครับ
นอกจากติดตามมาตั้งแต่นู่นเลยนะ พอรู้ว่ามาสมัครหลังฮ้านกับพ่อโจเนี่ย แล้วพอน้องมาทัวร์กทมรอบแรกเนาะที่น่าจะเป็นปู่เจ้าสมิงพราย
งานแรกเลยใช่ไหมใช่ใช่
ปตทใช่ไหม อันนั้นไม่ได้ไปแต่ว่าไปงานที่หมอชิดน่าจะวันที่ ยี่สิบสามอ่ามกราคม หกหก ไอ้ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปเพลงได้ตุ๊กตาตัวใหญ่อ่างานนั้นมันไปครั้งแรกแล้วก็นะทีมงานไปด้วยก็เรียกได้ว่าก็มีความประทับใจแล้วก็ติดตามน้องตั้งแต่วันนั้นมาเลย
อ่า
ดูคลิปพ่อพ่อแม่ทุกคนเลย แต่ว่าก็คือไม่มีโอกาสทำช่องไม่มีโอกาสทำ YouTube เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานมันหลายอย่างด้วย แต่ว่าพอปัจจุบันมันเริ่มผ่อนคลายมันเริ่ม
ไปยืนตากแดด
เข้าที่เข้าทางก็เลยอยากจะมาอีกเป็นช่องทางที่จะมาช่วยโปรโมทน้องอุ๋งอิ๋งเพลงนั่นแหละแต่ก็คือความในใจเลยก็คือ เรียกได้ว่า เป็นนักข่าวเอาจริงๆอ่ะเปิดใจเลยเป็นนักข่าว สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ ซี อี โอ รวมไปถึงเอกชนมากหน้าหลายตาเลย
ครับ
ไม่ตื่นเต้นเท่ากับจับมือน้องนะเอาจริงๆนี่สาร
โอ้โห พูดมาแล้วขนลุกเลยครับ
อืม
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าไปจับมือน้องครั้งแรกถ่ายรูปน้องครั้งแรกนี่โอ้รู้สึกว่าขนหัวลุกเลยแล้วแบบอุ้ยเนี่ยพูดแล้วยังขนลุก
เอาแล้วในความรู้สึกอย่างนั้นเป็นมันมันเป็นเป็น เฉพาะ ตัวน้อง
เฉพาะใจใช่ใช่เฉพาะตัวน้องเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาแบบมีอะไรข้างในแต่ว่ารู้สึกว่าเราอะไปสัมภาษณ์นายกเนี่ยต่อปากต่อคำกันแบบพูดยิงคำถามได้ปกติเลย แต่พอจะถ่ายรูปน้องครั้งแรกเนี่ยเราไม่กล้ามองหน้าน้องเลยนะเรารู้สึกแบบพี่เราเขินเรารู้สึกว่าเราแบบ เหมือน อาจจะพูดตรงๆว่าเหมือนบารมีเราไม่ถึงเขาประมาณเนี้ยแต่ว่าพอหลังๆมาเริ่มผ่อนคลายเราได้จับมือเราได้ถ่ายรูปกับน้องบ่อยๆก็รู้สึกแบบเออจินตนาการว่าเราอ่าโอเค อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามแล้วก็นี่แหละครับให้การยอมรับน้องจริงๆเรียกได้ว่าน้องอุ๋งแรงเก่งมากจริงๆ
ณปัจจุบันนี้แล้วมีความรู้สึกไงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ถ้าถามมุมมองณปัจจุบันเนาะก็ต้องยอมรับกันแบบนี้ว่านอกจากเสพ คลิปน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เสพคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาต่อเนื่องกันตั้งแต่ หกหกเนาะมกราหกหกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขทุกครั้งเลยนะที่เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเราได้เห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่าหยอกล้อกับพ่อฮักแม่ฮักรวมไปถึงไปทำการแสดงแล้วก็มีรอยยิ้มทุกวันเนี่ยรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานมากกว่า แล้วก็นี่แหละครับพอเรามาติดตามพอเรามาได้เห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันรู้สึกนี่แหละก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของวงการหมอลำเลยนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยพ่อพ่อแม่หลายๆคนที่มางานวันนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณรู้จักหมอลำไหมไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
พอมาแล้วก็พอมารู้จักหมอลำพาให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นองค์รวมใหญ่ๆเนาะ คนคนเดียวจริงๆ อายุตอนเนี้ยสิบแปดย่างสิบเก้าเดือนหน้าสิบเก้าแล้วแต่ว่าพาให้วงการหมอลำเนี่ยมันยกระดับได้มากจริงๆยอมรับว่าแต่ก่อนวงการหมอลำอาจจะไม่ได้สู้กันในเรื่องของเวทีฉากอะไรขนาดเนี้ยแต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเรียกได้ว่าไม่ว่าจะอ่านยกตัวอย่างปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์หรือว่าหมอลำใจเกินร้อยเองอ่ะต้องถึงขั้นต้องงัดกลยุทธ์ออกมาเพื่อที่จะมาแข่งขันกันด้านด้านเวทีทางด้านโชว์ทางด้านอะไรเพื่อที่จะให้วงการหมอลำเนี่ยมัน up ขึ้นมาแล้วก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหนึ่งในนั้นที่สามารถทำได้แบบนี้นั่นก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครับ